ที่สถานสถายปัตย์นะครับที่น่าสนใจคือห้องน้ำนะฮะจะอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะ สุภาพสตรีเลี้ยวซ้ายครับเชิญครับสุภาพสตรีเลี้ยวซ้ายสุภาพบุรุษเดินตรงขึ้นไปครับ เอ่อสำหรับ แอล จี บี ที คิว นะครับเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับเลี้ยวซ้ายได้เลย นะฮะไม่ใช่ แอล พี จี นะ แอล จี บี ที คิว นะฮะเลี้ยวซ้ายได้เลยนะฮะ สุภาพบุรุษเดินตรงขึ้นตรงกลางสุภาพบุรุษไม่ต้องห่วงนะครับว่าเดินตรงขึ้นตรงกลางแล้วจะเจออะไรจะมีห้องน้ำไหมห้องน้ำมีนะครับห้องน้ำอยู่ข้างบนขวามือนะครับให้ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับสุภาพบุรุษเดินตรงขึ้นไปข้างบนเลยนะครับขึ้นไปข้างบนเลยไม่ต้องเลี้ยวซ้ายครับเดินขึ้นไปเลยครับสุภาพบุรุษเดินตรงขึ้นไปเลยครับ เอาที่สะดวกเลยสุภาพสตรีเลี้ยวซ้ายนะครับ ขอบคุณนะครับ กันทราลมน่ารักที่สุดนะฮะ กันทราลมน่ารักมากกว่านี้โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
ถอดรองเท้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้ย อย่าอย่า เอาสู้เอาสู้ หนึ่ง สอง สาม เป่า เบาเลยอ่ะ ไม่งานอะคือ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่อ่ะเออเอาใหม่มึง
สอง สาม
กินเข้าไป แม่งโคตรหนาวพอดีเลยเปา เนี่ยวันนี้เนี่ยมีอ่ะ โคตรเท่อะ